สวัสดีจ้า เมนูวันนี้เราก็จะมาเฮ็ดขนมเปียกปูน กล้วยน้ำว้ากับข้าวโพดหวานจ้ะ จ้ะ อันดับแรกเราก็ต้องมีน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว แล้วก็นี่จ้ะ กล้วยน้ำว้า แล้วก็ข้าวโพดอันนี้จะบดให้ละเอียด นะจ๊ะ แล้วก็เอาไปผสมกับน้ำมะพร้าว แล้วก็จะใส่แป้งมันกับแป้งสาลี นี่จ้ะ อันนี้เป็นเนื้อกล้วยด้วยจ้ะนี่ กล้วยกับข้าวโพด จ้ะ จากนั้นเราก็เอามาใส่ถาด ถาดหนึ่งกับซึ้งแบบนี้นะจ๊ะ เราบ่ใส่ถ้วย จะไม่ใช้ถ้วยด้วยจ้ะ นี่จ้ะ สุกแล้วเราก็ ตักออก อันนี้เฮ็ดกินในครัวเรือนเจ้าของนี่นะจ๊ะ ก็เลยบ่ใส่เป็นถ้วยน้อยๆนะ นี่จ้ะ อันเป็นการลองเบิ่งนะจ๊ะ ลองเบิ่งว่า เราเอากล้วยนี่มาเฮ็ดเนี่ยสิเป็นแนวใด อันนี้แค่ทดลองทำเบิ่งครั้งแรกด้วยจ้ะ เดี๋ยว ไอ้ครั้งต่อไปเนี่ยสิลองไปใส่แบบถ้วยเบิ่ง นี่จ้ะ หน้าตาออกมาประมาณนี้จ้ะ หอม ถ้าว่าเราอยากให้มีกลิ่นของใบเตยเราจะเอาน้ำใบเตยผสมน้ำก็ได้ด้วยจ้ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ด้วยจ้ะ นี่จ้ะ ถ้าเป็นกล้วยหอมแห้งดีจ้ะ ถ้าเป็นกล้วยหอมเนาะ อันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้า นี่จ้ะ มันจะนุ่ม อุ้ยบอกแล้วก็ ชิมก่อนพี่น้อง ชิมบ่ให้